บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณน้าคุณใด สวัสดีทุกทุกท่าน FC เช็คเครื่อง ลองเครื่องดูก่อน พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับผม พรุ่งนี้ใส่แต่เช้า หยุดสายแดดนะครับ ร้อนนะครับ เดี๋ยว warm up ก่อน ติดหรือเปล่าไม่รู้ เครื่องพ่นยาเรา มา ลองดู ติดหรือเปล่าไม่รู้ น่าติด อันนี้อะไร อันนี้คือปล่อย อันนี้คันเร่ง ปุ๊บ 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 เดี๋ยว ผ่าน ทดลองเครื่องให้ดู นี่เช้า จะดูที่เช้า คือพ่นปุ๋ย นี่ เดี๋ยว เนี่ย วันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะ ไอ้นี่ ติดปุ๋ยแล้วนี่นะครับผม เป็นข้าวเหนียว นี่ เราจะมาดูครับ มาดูไฮ่นาที่ใส่ปุ๋ยมื้อเช้านะครับผม อันนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เขียวอมลืม เขียวอมลืมนะครับผม FC นะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ นี่เริ่มจากนี่นะครับ มื้อนี่เริ่มจากไฮ่นี่นะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ เริ่มจากไฮ่นี้ลงไปนะครับผม FC นะ พูดละ ฮอดห้วยไปแล้วนะครับ ก็เป็นตกดินนะครับผม คุณนะ อันนี้ไฮ่น้อย คุณตาเพิ่นใส่เองเพิ่นว่านะครับ ส่วนเครื่องพ่นก็สิพ่นไฮ่ใหญ่นะครับผม ไฮ่ใหญ่ อันนี้ไฮ่น้อย เดี๋ยวตาเพิ่นหว่านมือเองนะครับ นี่เครื่องพ่นเฮาสิพ่นไฮ่นี่นะ เป็นไฮ่ใหญ่นะครับผม อันนี้ก็ประมาณ 4 ไร่นะครับ ไฮ่นี่นะครับ ถ้าหว่านมือคงสิบ่ไหวนะครับผม จักได้สิบุเข้า จักได้สิหว่านปุ๋ยนะครับ เมื่อยนะ FC นะ ใส่เครื่องพ่นหญ้าน้องเทนาแล้วก็ผ่ากลางทีเดียวจบนะครับ อันนี้เครื่องพ่น อันนี้ก็เครื่องพ่นนะครับผม อันนี้ประมาณเกือบ 7 ไร่นะ FC อันนี้ต้องผ่ากลางสองรอบแล้วครับผม ยังนำไถนาเลยครับ ผ่ากลางสองรอบเป็นไฮ่ใหญ่นะครับผม FC นะ กลายเป็นการใส่ปุ๋ยรอบสองนะมื้อนะครับผม ถ้าฝนบ่ตกนะ ถ้าฝนบ่ตกนะครับผม ถ้าเป็นท้องฟ้าเปิดมื้อก็ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม รอบสองนะครับ เพราะตอนนี้ข้าวเริ่มกลมแล้ว เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับผม เป็นข้าวเจ้านะครับ FC นะ อันนี้ก็คือกันนะครับ ไฮ่ติดห้วยนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็เช็คเครื่องมือนะครับ เตรียมพ่นปุ๋ยพรุ่งนี้นะครับผม FC นะ ก็เป็นการใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ แล้วก็จบบัดนี้นะครับผม ถ้าเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ FC นะ น้ำนี่เพราะว่าไหล เดี๋ยวปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ น้ำเยอะเกิน FC น้ำมันเยอะเกิน มันก็ ปุ๋ยมันจะไม่มีประสิทธิภาพ เดี๋ยวปล่อยน้ำออกนะครับผม ให้น้ำมันพอเจาะเจาะนะครับ มันจะได้กินปุ๋ยดีนะครับผม FC นะ นี่น้ำคือไหลอยู่นะครับ ปล่อยน้ำออกก่อน โอ้ น้ำไหลว่ะ ฮึบ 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 ใส่หมวกปล่อยน้ำ หลบเถอะวะ นะครับ นี่ เฮ้ย อ่ะ ปล่อยน้ำออกก่อน อ่ะ อย่าให้น้ำไหลนะครับ FC นะ ใส่ปุ๋ย มันจะได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่นะครับผม ก่อนที่ใส่ปุ๋ยก็ต้องเตรียมพร้อมวางแผนก่อนนะ เคลียร์น้ำเคลียร์หยังให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องพ่นเครื่องหยัง นี่ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำออกก่อน น้ำไหลนะครับผม FC นะ น้ำไหลใส่ระบบใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันคือว่าแหละ มันก็สิไหลจืดจางไปกับน้ำ มันก็ เข้าอะ จับปุ๋ยบ่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ไต่สุดลงห้วยก่อน ปล่อยลงห้วยเลย เบิ่งน้ำไหล น้ำไหลไปลึกนะครับผม ใส่ เออ ปล่อยนี่วะ แต่ว่าบ่ได้ปิดทางเข้านะครับ เดี๋ยวไปรอปิดทางเข้าน้ำก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ FC นะ วันนี้ผมจะไล่เคลียร์น้ำก่อนนะครับผม อย่าให้น้ำมันไหลเกินไปในไฮ่นาเฮานะครับ ให้เหลือเลยดินนิดหน่อยนะ FC นะ เขาจะกินแบบเต็มที่ กินปุ๋ยเต็มที่นะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ